สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านนะขอรับ วันนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์อีกเช่นเคยนะฮะพบกับพ่อพราหมณ์ก็มาทีๆนิดนึงนะฮะในช่วงเช้าๆเช่นนี้ก็มาแกะกล่องวัตถุมงคลนะฮะก็เนื่องจากว่าครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันนะฮะเพื่อที่จะหาทุนในการสมทบทุนปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงซึ่งจะนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสพร้อมพระแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าซุงนะฮะในช่วงงานกฐินประจำปีสองห้าหกห้าพ่อพราหมณ์เองก็เลยนิมนต์อัญเชิญอาราธนานะฮะ พระเครื่องนะฮะก็คือหลักๆก็มีพระเครื่องที่มาจากวัดนะฮะท่าซุงนะฮะแล้วก็พระเครื่องที่มาจากวัด ท่าขนุนนะครับผมเป็นหลักนะฮะส่วนวันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลที่ เอฟ ซี ท่านแจ้งความจำนงมาฮะแล้วก็ปรารถนาและก็ต้องการที่อยากจะได้นะครับผมว่าเนื่องจากว่าวัตถุมงคลของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุงนั้นมีหลากหลายรายการนะครับ มีหลากหลายรายการนะฮะซึ่งก็สร้างมาตั้งแต่สมัยของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแล้วก็อนุญาตให้กับพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พัทยาโนพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะฮะสืบสานกันมานะครับตั้งแต่รุ่นสมัยหลวงปู่ปานแล้วนะฮะวันนี้จะมีอะไรก็มาดูกันนะฮะเนื่องจากว่าเพื่อนๆนะฮะต้องการนะฮะเพื่อนๆได้ต้องการแล้วก็ปรารถนาที่อยากจะได้นะฮะ <laughs> พ่อพราหมณ์ก็เลยต้อง ต้องต้องบูชามาให้นะฮะแต่บูชามาทีก็ต้องพยายามที่จะบูชามาในปริมาณเยอะๆนะครับผมเพื่อที่จะได้ ประหยัดต้นทุนในการจัดส่งจัดส่งนะฮะจะได้ไม่ต้องจัดส่งหลายๆรอบนะครับผม นี่นะฮะวันนี้จะเป็นในเรื่องของน้ำมันชาตรีนะฮะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของน้ำมันชาตรีแล้วก็น้ำมันสังคโลกหรือน้ำมันหลวงปู่ปานมาบ้างนะฮะวันนี้ก็น้ำมันชาตรีเนี่ยเป็นน้ำมันชาตรีที่เป็นกรณีพิเศษอีก อีกหนึ่งหนึ่งอย่างนะฮะก็เนื่องจากว่าสมเด็จพ่อองค์ปฐมนะครับผมสมเด็จพ่อองค์ปฐมบรมครูนะฮะบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะท่านมาพุทธาภิเษกให้ครับผม <laughs> ท่านมาพุทธาภิเษกให้นะฮะก็เลยชื่อนะฮะนี่นะฮะ ชื่อว่าสมเด็จพ่อองค์ชื่อว่าน้ำมันชาตรีของสมเด็จองค์ปฐมนะฮะมีหลวงปู่ปานวัดบางนมโคเป็นที่สุดนะฮะรักษาโรคต่างๆนะครับผมนี่นะฮะ ก็น้ำมันหลวงปู่ปานนะฮะนี่นะฮะอันนี้จะเป็นน้ำมันชาตรีครับน้ำมันชาตรีของสมเด็จพระองค์ปฐมก็แสดงว่าสมเด็จพระองค์ปฐมท่านมาพุทธาภิเษกให้ด้วยองค์เองนะครับผมนะฮะแต่หัวเชื้อนี่ได้รับการสืบทอดมาตั้งแต่สมัยพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อปู่ปานวัดบางนมโคหลวงพ่อพระราชพรหมยานแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดท่าซุงจนถึงปัจจุบันนี้นะครับตำรับในการสร้างแล้วก็พุทธาภิเษกใน พระอุโบสถทุกๆขั้นตอนนะครับผม ตัวนี้น้ำมันหลวงปู่ปานฮะน้ำมันหลวงปู่ปานก็ใช้ในการรักษาโรคเหมือนกันนะฮะ น้ำมันสมเด็จน้ำมันชาตรีสมเด็จพระองค์ปฐมเนี่ยเป็นเรื่องราวของเรื่องของคงกระพันชาตรีเรื่องของลูกเบาและเรื่องของเชือกกระจัดปัดเป่า นะรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะฮะสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม คุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาหรือโรคาพยาธิพาธอะไรที่มันแปลกๆนะฮะเกิดจากกรรมจากอะไรก็มีวิธีใช้ให้ครับผมนี่นะฮะถ้าใครไม่แน่ใจว่าโอ้พ่อพราหมณ์บูชามาแล้วจะมีวิธีใช้ไหมเนี่ยมีครับผม <laughs> วิธีใช้ให้ดูนะครับผมนี่นะฮะวิธีใช้นะฮะวิธีใช้จะแถมไปให้ด้วยนะฮะวิธีอาราธนา น้ำมันชาตรีสมเด็จพระปฐมนะฮะน้ำมันหลวงปู่ปานอาราธนาใช้เหมือนกันครับผมนะฮะ ดังนั้นก็ มีคุณวิเศษที่อย่างมากมายฮะราคาไม่ได้แพงนะครับผมราคา พูดถึงตามความเป็นจริงแล้วก็ราคา อีพอพอพามาราคาบุญครับราคาบุญอย่างมากๆเลยนะฮะ ขออนุญาตนะครับพอดีน้ำมันหลวงปู่ท่าน ท่านไหลมานิดนึงนะฮะขออนุญาตเจิม ศีรษะตัวเองเลย <laughs> เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม น้ำมันหลวงปู่ปาน ก็ใช้ในเรื่องของการรักษาฮะแต่เป็นการรักษาโรคกระดูกฮะเช่นใครเจ็บกระดูกปวดคงปวดข้อปวดเข่าหรือว่าอาการปวดต่างๆตามร่างกายนะหรืออาจจะโดนกระทำด้วยคุณใดแต่ต่างๆก็นั้นต่างๆนานาก็แล้วแต่นะฮะอาราธนาขอหลวงปู่นะฮะมาช่วยรักษาให้ได้นะครับวิธีอาราธนาก็อยู่ใน ในนี้แหละฮะหนึ่งชุดนะฮะสองขวดนะครับราคาบุญนะครับราคาถูกแสนถูกนะฮะวัตถุมงคลทุกชิ้นพ่อพราหมณ์หักเข้าไปร่วมบุญหมดนะฮะ ไม่ว่าจะกี่สิบบาทก็ตามนะฮะก็หักเข้าไปร่วมบุญครึ่งหนึ่งโดยไม่หักค่าใช้จ่ายนะฮะราคาบุญนะครับผมราคาถูกแสนถูกครับไม่ต้องห่วงครับ <laughs> ดังนั้น add ไลน์มาสอบถามได้ครับผมนะฮะ ทำเพื่อการบุญนะครับผม ก็ อีกรายการหนึ่งนะฮะก็เป็นที่ เอฟ ซี ท่าน ท่านท่านปรารถนา <laughs> หมายถึง เอฟ ซี ท่านท่านสั่งมาท่านจองมาแล้วท่านต้องการมานะฮะพ่อพราหมณ์เองก็เลยต้องนิมนต์อัญเชิญมาให้นะครับผมก็แกะให้ดูนิดนึงนะฮะ โอ้ไม่ท่านซีนมาอย่างดีเลยนะฮะอาจจะต้องใช้เวลาแกะนิดนึงไหมเนี่ย อ่ะไม่ต้องแกะด้วยกัน <laughs> ท่านซีนอย่างดีเดี๋ยวขาดนะฮะ ตะกรุดเมฮะ เหรียญตะกรุดเมเพื่อนๆคงจะเคยได้ยินนะฮะว่าเหรียญตะกรุดเมเหรียญตะกรุดเมนี่ของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อวัดท่าซุงนะครับผมนะฮะวัดท่าซุงนะฮะเป็นเหรียญมหาสะท้อนฮะตะกรุดเมนี่เป็นตะกรุดที่มหาสะท้อนนะครับผมนะฮะดังนั้นถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านใดนะฮะเหรียญเล็กๆครับไม่ใหญ่ฮะเหรียญเล็กๆเด็กๆก็ใส่ได้ครับอยากจะมีเหรียญตะกรุดเมนะฮะคล้องคอติดๆไว้นะฮะสักองค์หนึ่งนะฮะเพื่อป้องกันพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะฮะแต่อานุภาพไม่มีประมาณนะครับผมก็ add ไลน์มาสอบถามได้ครับราคาไม่สูงฮะไม่สูงเลยครับต้องบอกว่าไม่สูงเลยนะฮะก็เป็นราคาบุญเหมือนกันนะครับผม นะครับอันนี้เหรียญตะกรุดเมนะฮะ ก็ จะมีหลักๆอยู่แค่แค่นี้นะครับวันนี้ก็ อยากจะนำมานำเสนอนะฮะเอ่อมานำเสนอคือเผื่อท่านใดอยากจะได้นะฮะน้ำมัน ชาตรีสมเด็จพระองค์ปฐมนะฮะแล้วก็น้ำมันหลวงปู่ปานนะฮะแล้วก็เหรียญตะกรุดเมเป็นเหรียญมหาสะท้อนนะฮะของวัดท่าซุงนะครับผม ถ้าเกิดท่านใดสนใจ add ไลน์มาสอบถามได้ครับ ตัวเขียนเล็กนะครับเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะครับ M E A D แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสวัสดีครับ